ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดู การติดตั้งของ ท่อประหยัดน้ำมันกับรถ Ford เขาเรียก Ford Marathon ข้องสอง สองพันห้านะครับ เป็นรถของพ่อผมเองครับ เคยติดไปนานแล้วครับ ตัวนี้ก็จะมามาอัปเดตครับ อัปเกรดให้มันหน่อยนี่ครับ ติดมานานแล้ว จะมาดู นี่ก็ กำลัง ติดตั้งกำลังถอดถอดนะครับ นี่ก็เป็น ตัวนี้ก็ เนี่ยครับ เป็นฟอร์ดตัวนี้ครับ ติดนานแล้วครับ นี่ก็ มาอัปเกรดจากท่อนี่ครับ เป็นท่อสแตนเลส นะครับ นี่เป็นท่อสแตนเลส มา ทำเองเลย เชื่อมเอง ประกอบเองนักเลงพอนะครับ <laughs> ใช้รถพ่อเป็น เป็นเดินฝึกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่านะครับ เป็นท่อเหล็กติดนานแล้วครับ ติดนานแล้วครับ นี่ นี่จะเป็นท่อเหล็กรุ่นเก่า เป็นแต่ท่อเหล็กครับ นี่ก็คือใช้มานานแล้วครับ ใช้มานานแล้วนี่ครับ ติดมานานแล้ว นี่รุ่นรุ่นแรกๆของเวอร์ชันนี้เลยครับ ติดกันไปนานแล้ว อันนี้ก็ได้มีโอกาสมาอัปเกรดให้พ่อนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มประกอบแล้ว อันนี้ นี่ก็เชื่อมประกอบเรียบร้อย พร้อมติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมาดู หลังจากการประกอบเสร็จอีกทีนะครับว่า จะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ นี่ หวยออกครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อไอดี นี่ก็ สายเทอร์โม นี่ที่เติม แล้วก็ นี่ก็จะเป็นท่อไอเสียนะครับ นี่ท่อไอเสีย ท่อประหยัดน้ำมันนะครับ อืม นะครับ นี่ก็วาล์ว ก็ติดตั้งสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูเทอร์โม นี่ก็เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ ติดตั้งสำเร็จแล้ว นี่ก็เทอร์โม ตัววัดอุณหภูมิ มาอัปเดตให้พ่อนะครับ Ford Marathon